ขอบคุณคุณสตางค์ด้วยนะครับกับของขวัญนะครับผม มีอะไรบ้างผมต้องไปนั่งดูกัน ยังไม่ทันได้เข้าเกมเลยวันนี้ทั้งวันนะผมแบบโอเคหลายอย่างมาก โอ้ว้าว ได้มา ได้อะไรวะได้10 แต้ม ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย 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 เฮ้ยยังไม่เสียเยอะยังไม่เสียเยอะ โอเคโอเค สวย เล่นด้วยวันนี้ในเกมเพื่อนเงียบกริบเลยพากันไปน้ำแตกฮะ ทำไม ใช้ไฟแดงล่ะเหมือนฉากในหนังสยองขวัญเลย <laughs> คือไฟมันออกเป็นสีแดงอยู่แล้วหน้ามันแดงมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วคราวนี้อันนี้ใช้ไฟขาวปรับอ่อนแล้วก็ข้างหลังมันออกเป็นไฟม่วงๆนิดนึง เฮ้ยแต่ว่าได้ว่ะนี่ต้องแคปไป เข้าชุมชนแล้วก็ไปโพสต์อวดขิงกันหน่อย <laughs> มาครับผมมาครับผมเล่นเลยฮะตำแหน่งไหนไม่พลาดหรอกเราต้องขิงไว้ <laughs> ต้องเล่นแล้วเปิดไมค์ก่อน <coughs> ป่าเป็นปากิโต้อันดัส EXP เมดเป็นฮาริส ฝั่งตรงข้ามเขาขิงเราแล้วเนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาใช้ iOS Esport <laughs> ของเรา Android Esport
Welcome to Mobile Legends! Careful! The enemy is missing. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
ยังดังอยู่มั้ง
By stitch,
ยังดังฟังชัด
the tapestry of the night takes shape.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยใส่
A never-ending eclipse? Sounds like an eternity of fun.
โอ้เบเลมาเบเลมา
What's the matter? Moonstruck? Nocturne and embrace. This might sting.
หนึ่งตัวสอง มับ มับ นิดเดียวเออสวยเลยครับผม
Slain. This might sting.
Ready to sow some chaos? This might sting.
มาแล้ว ระวังด้วยนะ
Sink into madness. Ult is not ready. Nocturnus embrace. An ally has been an enemy has
โอ้ปากิโต้อยู่ใกล้ๆนี้
This might sting. Sorry.
ตรง
Nocturnus embrace.
โอ้สวยใสสวยสุดๆ
Gather at the turtle! This might sting. Request backup. An ally has been slain. Launch attack. Initiate retreat. Just enjoying a little mischief under the moonlight.
อลิสใกล้ตายแล้วด้วย น่ากินมากๆ
Request backup. <laughs> Who are you calling? Nocturnus embrace. An ally has slain the turtle. Has been slain. An enemy launch attack. This might sting. <laughs> Ooh, how fun. Don't just stand there.
Ally has been slain.
Come revel in the chaos. Feel the night's embrace. This might sting.
ระวังเลยนะอยู่หลายตัว
Nocturnus embrace. Get away. You have slain an enemy. This might sting.
อู้เกือบ <laughs> โอเค โอเคกำลังไป
Launch attack. Spell in cooldown.
โอเค สวยเลยครับ เก็บบัฟเลส สุดๆครับผม เดี๋ยวดันเลนขึ้นเลยแล้วกัน บู ได้กลางแล้ว
My first memory was waking up in this garden, staring into the
กำลังไปกำลังไปครับผม
Has been slain.
ฮาริสดัก
Rebel in chaos.
<laughs> ป้อมตี <laughs> เสียดายเนาะได้กวาดเรียบด้วย
Ooh, how fun. Solicit my
โอ้โห เตรียมพร้อมเลย
Attack! Ally has been slain. Your team destroyed a turret.
เอาดิ <laughs> ดิ
Just enjoy.
ว่ายังไงพี่ <laughs> เอาคืนหน่อย เลี้ยงหลอดขึ้นเลยคราวนี้ชนบ้าน
An ally has been slain.
เราจะโดนระเบิดก่อนหนึ่งชุด โอ้ระเบิดแรงหลอดแตกเลยเหรอ ก็เกิน
What's the matter? Ready for the
<laughs> ดาเบดเวทฮาริส ปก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 
This should stir up some trouble.
เบลิลิก
You are
<laughs>
Just isn't your night.
เล่นระยะต้องเล่นอย่างนี้ <coughs> โอเคเอาหลอดกันเลย
My first memory was waking up in this garden, staring into the eclipse. Now, will you obey?
ยากเลยทีนี้ ยากเลยทีนี้ยังไงดี <laughs> ยากเลยทีนี้ อยู่คนเดียวซะแล้ว ได้ไง ได้ MVP ได้ไง